ขอขอบคุณนะครับ คุณแอดอีกแล้วครับผม 500 บาทเลย ขอบคุณมากๆ นะครับ ว่าแต่ว่าคืนนี้นอนดึกกันไหมครับ พรุ่งนี้วันหยุดด้วยนี่ หา เย่จิวอย่างนั้นเหรอ นั่นมันสุนัขรับใช้ของเจ้าไม่ใช่หรืออย่างไรกัน เหตุใดถึงได้มาถามหากับข้าล่ะ เพียงแค่สุนัขเพียงแค่ตัวเดียว ตัวเจ้านั้นก็ไม่มีปัญญาดูแลแล้วอย่างนั้นเหรอ เออฮะ นี่เจ้าว่าไงนะ อ๋องน้อย นี่นะ เมืองฟ้าเมฆาของข้าไม่ใช่เมืองตะวันแผดเผาของเจ้า คิดจะพูดอะไรทำอะไรก็ควรระวังไว้ด้วยล่ะ เออฮะ ข้านั้นเป็นถึงองค์ชายของอาณาจักรเพลิงภพค่ำนะ คนล้วนแล้วแต่ให้เกียรติและเคารพข้ากันแทบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะรวมไปถึงสามสำนักใหญ่เองก็ตาม หลี่หยุนเซียว เจ้านี่มันช่างสามหาวยิ่งนัก กล้าพูดจากับข้าเช่นนี้อย่างนั้นเหรอ วันนี้ข้าจะสับเจ้าให้เป็นหมื่นๆ ชิ้น สะพานแสงจันทร์ <laughs> ช่างโง่เขลาเสียจริง เออฮะ นี่มันหมายความว่าอย่างไร กำลังภายในของข้า บ้าเอ้ย <laughs> เอาไงต่อดีล่ะ หน้อยแน่ ถึงแม้ว่ากำลังภายในของข้าจะถูกปิดกั้น แต่ข้าก็สามารถฆ่าเจ้าได้อยู่ดี อาวุธสวนระดับที่ 6 ปลดผนึก <laughs> ไร้สาระ จะตายซะเถอะ หลี่หยุนเซียว เออฮะ นี่มันหมายความว่าอย่างไรกัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ นี่ เจ้าคนแซ่ฉิน รีบไสหัวไปให้พ้นๆ สายตาข้า ในตอนที่ตัวข้านั้นกำลังอารมณ์ดีอยู่ ถ้าหากว่าข้าหงุดหงิดขึ้นมาแล้วก็ ทั่วทั้งใต้หล้าแห่งนี้ก็ไม่มีใครสามารถหยุดข้าไม่ให้ฆ่าเจ้าได้ เออฮะ ฆ่าอย่างนั้นเหรอ เป็นไปได้อย่างไรกัน หลี่หยุนเซียว ภายใต้รูปแบบค่ายกลนี้ เจ้าไม่ถูกปิดกั้นพลังไว้อย่างนั้นเหรอ นี่คือค่ายกลที่ถูกวางไว้โดยสามสำนักใหญ่เลยนะ จะเป็นแบบนั้นไปได้อย่างไรกัน แต่ที่มันน่าเจ็บใจยิ่งกว่านั้น สีหน้าและแววตาที่ดูถูกและเหยียดหยามข้า คนอย่างเจ้านั้นกล้าสังหารข้าผู้นี้จริงๆ อย่างนั้นเหรอ <laughs> อย่าคิดว่าในตำแหน่งองค์ชายของเจ้านั้นจะสูงส่งไปมากกว่าผู้อื่น กับไอ้แค่องค์ชายของอาณาจักรเล็กๆ เพียงแค่นี้ ข้าไม่เคยมองมันอยู่ในสายตาเลยด้วยซ้ำ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชิงหยางเจียและโจวยู่ฉานนั้น ข้าคิดว่าเจ้าคงจะจำมันได้ขึ้นใจนะ ข้าไม่อยากฆ่าคนโง่ๆ อย่างเจ้าอีกคน เออฮะ คือคนโง่ๆ ข้าน่ะเหรอ บัดซบ บัดซบสิ้นดี ข้าเป็นถึงองค์ชายของอาณาจักรเพลิงภพค่ำนะ หลี่หยุนเซียว ไอ้หลี่หยุนเซียว เจ้ากล้าดีเช่นไรมาทำกับข้าเช่นนี้ โถ่เอ้ย หันหลังกลับมาคุยกับข้าก่อนสิ ณห้องพักของแขกอันทรงเกียรติ ต้องขอโทษด้วย ดูท่าว่าข้าผู้นี้จะมาสายซะแล้วสิ ฮะ ท่านเจ้าเมืองลี ไม่เลย ไม่สายสักนิดเลย <laughs> ปรมาจารย์หยุนเซียว ดูท่าว่าท่านนั้นจะชอบการเปิดตัวแบบตื่นตาตื่นใจเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะ ฮะ ปรมาจารย์อย่างนั้นเหรอ <laughs> มองออกด้วยสินะ นั่นสิ อย่างไรเสียไปหลี่กงจินผู้นี้ก็เป็นถึงนักเล่นแร่แปรธาตุระดับที่ 6 คงไม่สามารถหลุดพ้นสายตาของเขาได้อยู่แล้ว ปรมาจารย์ไปหลีท่านอย่าได้กังวลไป คนที่สร้างปัญหาให้กับเมืองฟ้าเมคานั้น เป็นเพียงแค่ผู้ฝึกยุทธพเนจรเท่านั้น ไม่มีปัญหาตามมาอย่างแน่นอน <laughs> ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น แต่ว่าท่านปรมาจารย์หยุนเซียว ตัวท่านนั้นเข้มงวดมากจนเกินไป ผลกำไรที่ท่านได้มามากมายในวันนี้ ข้าคิดว่ามันจะส่งผลเสียกับท่านในภายภาคหน้าอย่างแน่นอน ฮะ ปรมาจารย์ ปรมาจารย์อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่ นายน้อยหยุน ท่านนั้นอาจจะยังไม่รู้ ถึงแม้ว่าผู้ฝึกยุทธที่อยู่ด้านนอกนั้น จะเป็นผู้ฝึกยุทธพเนจร แต่พวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นเหล่าตระกูลที่มีชื่อเสียงในภูมิภาคทางทวีปอื่น การที่ท่านดูถูกเขาต่อหน้าผู้คนมากมายเช่นนี้ ข้าคิดว่ามันจะส่งผลเสียกับท่านอย่างร้ายแรงนะ นั่นสินะ ข้าเข้าร่วมการประมูล 1 ล้านก้อนเนี่ย ข้าคิดว่ามันก็มากมายเอาเรื่องอยู่นะ นี่ 1 ล้านก้อนอย่างนั้นเหรอ ใครบอกพวกท่านล่ะ ว่าจ่ายแค่ 1 ล้านก้อน จะสามารถเข้าร่วมการประมูลได้ นั่นเป็นเพียงแค่ค่าผ่านทางในการเข้าเมืองฟ้าเมคาของข้าแต่เพียงเท่านั้น ผู้ที่สามารถเข้าร่วมประมูลได้นั้น จะต้องจ่ายค่าเข้าร่วมประมูลอีก 1 ล้านก้อน หา ว่าไงนะ นี่ยังจะเก็บเพิ่มอีกอย่างนั้นเหรอเนี่ย นายน้อยหยุน ท่านเอาจริงดิ เอาละ ต่อไปจะเข้าเมืองต้องจ่ายเงินมาก่อน <laughs> เอานี่ เฮ้ย วางให้ดีๆ หน่อยก็ไม่ได้ ฮะ <laughs> ไม่เจอกันซะนาน ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอเจ้าในที่ขยะขยะแบบนี้ หลายปีที่ผ่านมาข้าละคิดว่าเจ้าไปได้ดิบได้ดีที่อื่นซะอีก แต่กลับเป็นได้แค่ขยะเฝ้าหน้าบ้านของผู้อื่นเพียงเท่านั้น แต่ก็ช่างเถอะ ขยะก็ต้องคู่ควรกับงานขยะแบบนี้ล่ะ มันถึงจะเหมาะสมกับเจ้า <laughs> คำก็ขยะ สองคำก็ขยะ เฮ้ย นี่ เจ้านะ จ่ายเงินแล้วก็รีบๆ ไสหัวไปซะสิ อย่ายืนอยู่ตรงนั้น ผู้คนมากมายรออยู่ข้างหลัง เจ้าไม่เห็นหรืออย่างไรกัน หา ว่าไงนะ <laughs> เอาแล้ว มีมวยกันแล้ว เอาเลยสิ ต่อยกันเลย ข้ารอดูอยู่ ไอหมาเฝ้าหน้าบ้าน ว้า ไม่ต่อยกันเลยเว้ยเฮ้ย เจ้าบ้านั่นทำไมถึงได้พูดเช่นนี้กัน เหตุใดถึงได้ดูถูกเหยียดหยามเฉียนฮั่นโตเช่นนี้ เจ้านั่นเป็นใครอย่างนั้นเหรอ ทำไมเจ้าถึงได้มีสีหน้าดูไม่ดีเช่นนี้ล่ะ นั่นสินะ เจ้านั่นก็เป็นแบบนั้นล่ะ เขาเคยเป็นพี่ชายของข้า แต่ตอนนี้ไม่ใช่อีกต่อไป ฮะ พี่ชายอย่างนั้นเหรอ หา ว่าไงนะ ยังต้องจ่ายเพิ่มอีกอย่างนั้นเลย หลังจากการประกาศข่าวดีของหลี่หยุนเสี่ยวทำให้ผู้คนนับหมื่นที่จ่ายค่าเข้าเมืองมาแล้ว1 ล้านก้อนทำให้พวกเขาไม่พอใจอย่างมากมาย ได้มีการร้องเรียนไปถึง3สำนักใหญ่ว่าได้ถูกหลี่หยุนเสี่ยวนั้นพูดจาดูหมิ่นและเหยียดหยามอยู่หน้าเมือง แต่3สำนักใหญ่นั้นก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น ท้ายที่สุดแล้ว พวกเขานั้นก็ต้องยอมทำใจจ่ายเพิ่มอีก1 ล้านก้อนอยู่ดี หา แล้วตอนประกาศบอกว่าจะต้องจ่ายเพียงแค่1 ล้านก้อนเท่านั้นก็จะสามารถเข้าร่วมการประมูลได้แล้ว แต่นี่ต้องจ่ายเพิ่มอีก1 ล้านก้อนเลยอย่างนั้นเหรอ ถ้าหากว่าข่าวนี้ถูกแพร่งพรายออกไปแล้วก็ต่อให้เมืองฟ้าเมคาจะโดนโจมตีจากเหล่าสำนักอื่นก็คงจะไม่มีใครโต้แย้งใดๆ เพราะสิ่งที่เขาทำนั้นมันเป็นการหลอกลวงชัดๆ หา นี่พวกท่านนะมองข้ามีอะไรอย่างนั้นเหรอ อ๋อเปล่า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 ไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น ผลจากการกระทำของข้าที่เห็นแก่ตัวในครั้งนี้นั้นเหล่าผู้คนที่เข้าร่วมการประมูลในครั้งนี้ พวกเขาจะต้องกลับมาคิดบัญชีคืนภายหลังอย่างแน่นอน แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น ต้องขอขอบคุณสามสำนักใหญ่ที่ได้วางค่ายกลพวกนี้ไว้เมืองฟ้าเมคาของข้า เพราะค่ายกลทั้งสามนี้ได้ถูกข้าควบคุมไว้อย่างสมบูรณ์ สำนักต่างๆในทวีปทางตอนใต้แห่งนี้ ไม่สิ ต่อให้เป็นสามสำนักใหญ่เองก็ตาม ก็คงจะไม่สามารถมาลายเมืองของข้าได้อย่างง่ายดายอีกต่อไป และยิ่งไปกว่านั้น มีสามสมาพันธ์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสามสมาพันธ์ที่มีชื่อเสียงอย่างมากในใต้หล้าแห่งนี้ พวกเขานั้นคงจะไม่กล้าทำอะไรข้าผู้นี้อย่างแน่นอน หอ สีหน้าแบบนั้นข้าคิดว่าเขาคงคิดอะไรชั่วๆอยู่ภายในหัวแน่ นี่ มองอะไรกันอย่างนั้นเหรอ เอาล่ะ พวกเรามาเริ่มการประมูลกันก่อนจะดีกว่า ในตอนนี้ผู้คนที่เข้าร่วมการประมูลต่างเต็มเปี่ยมไปด้วยความเกลียดชังและความโกรธแค้น ฮะ ผู้อาวุโสเหอ เป็นไปได้อย่างไรกัน สมาพันธ์การค้า หอคอยเทียนหยวน เป็นผู้จัดงานประมูลหลักในครั้งนี้อย่างนั้นเหรอ ไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังได้รับการสนับสนุนจากหอคอยหมื่นสมบัติสมาพันธ์นักเล่นแร่แปรธาตุอีกอย่างนั้นเหรอเนี่ย แบบนี้ข้าคิดว่ามันต้องมีอะไรผิดแปลกไปอย่างแน่นอน นั่นสินะ เรื่องนี้มันจะต้องมีลมคมในอะไรบางอย่างที่พวกเรายังไม่รู้ การที่สมาพันธ์การค้าเทียนหยวนสามารถเชื้อเชิญอีกสองสมาพันธ์เข้าร่วมได้นั้น จะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนบางอย่างอย่างแท้จริง แต่อย่างไรเสีย สถานการณ์ในตอนนี้พวกเขาคงจะไม่สามารถควบคุมอารมณ์ผู้คนที่กำลังโมโหอย่างสุดขีดได้หรอก ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้น ชื่อเสียงของสมาพันธ์การค้าหอคอยเทียนหยวนจะต้องสูญเสียไปอย่างแน่นอน <laughs> ติงหลิงเอ๋อ 1 ปีแล้วสินะ ที่ตัวข้าไม่ได้ประลองฝีมือกับนาง เพราะว่าการลงมาของเขาพระสุเมรุนั้นทำให้นางกังวลว่าจะมีบางอย่างเกิดความผิดพลาดขึ้นในสมาพันธ์การค้าเทียนหยวนของนาง นางจึงไม่ค่อยปรากฏตัวบ่อยนัก <laughs> เรื่องนั้นเจ้าอย่าได้กังวลไป รอดูเหตุการณ์สนุกๆ ต่อจากนี้กันจะดีกว่า จากการคาดการณ์ของข้านั้น เหล่ามหาอำนาจในทวีปต่างๆ ต่างส่งลูกศิษย์ของตนเองเพื่อเข้ามาแย่งชิงการประมูลในครั้งนี้ ต้องมีผู้ที่มีความแข็งแกร่งมากมายอย่างแน่นอน เอาล่ะ พวกท่านทั้งหลาย การประมูลในครั้งนี้ถือว่าเป็นเกียรติกับข้ายิ่ง เพราะได้มีการร่วมมือของสามสมาพันธ์ใหญ่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ถ้าอย่างนั้นข้าขอนำเสนอของที่เข้าร่วมประมูลเลยก็แล้วกัน เป็นที่ทราบกันดีว่าของประมูลในครั้งนี้นั่นก็คือ ลูกแก้วทองคำจำนวน 1,083 ลูก ที่เปรียบเสมือนกับตั๋วที่นั่งที่ใช้ขึ้นเขาพระสุเมรุนั่นเอง ไม่เพียงเท่านั้น ทางสมาพันธ์นักเล่นแร่แปรธาตุยังได้ส่งสิ่งของเข้าร่วมการประมูลในครั้งนี้อีกด้วย
เอ้ย ไม่สนเว้ย ข้าจะประมูลลูกแก้วทองคำ รีบๆ เปิดมา
เอาละ เอาละ ใจเย็นๆ สิ่งนี้นั่นก็คือ ลูกแก้วทองคำ 10 ลูก
ฮะ ว่าไงนะ 10 ลูกเองอย่างนั้นเหรอเนี่ย ไหนเมื่อกี้บอกว่ามีมากกว่า 1,000 ลูกไม่ใช่หรืออย่างไรกัน
มัวพูดมากอย่างนั้นละ 1 ล้านหินศิลาหยวนระดับกลาง
เฮ้ย บ้าเอ้ย หินศิลาหยวนระดับกลาง 2 ล้านก้อน
เสียงดูสิ้นหวังมาก ไม่มีตังค์ก็อย่ามาประมูล 20 ล้านก้อน
ฮะ 20 ล้านเลยอย่างนั้นเหรอ 25 ล้านเว้ย
เฮ้ย
30 ล้าน 35 ล้าน
เฮ้ย
40 ล้าน ข้า 50 ล้าน